พอเยอะหมดรถเกาะรถชา
โอ
เออเคยอ้ยู่เคยกิน
โดย
ในสงครามใน
บ่ได้ไปการเขียดบ่คืนนี่
บ่ มันมีโคม
อ๋อคันมีก็สิไปบ่นี่
ไป เคี้ยวเคี้ยวห้องกันนี่ไปไปได้เนาะยามเขายามน้ำเพิ่นเนาะเอายัน
<laughs>
เพิ่นก็หักชาเขาน้ำเพิ่น
อ๋อ
เออ
ทำประตูยันไปเหยียบข้าวเหยียบน้ำเพิ่นเนาะ
แมน นี่น่ะ
อืม
เขาหันดีดีใจได้เลย
โดย มาแบบ
เขานบมาให้พระเจ้ามา
บ่ให้มาบ่
บ่
บ่ให้มาจักดีเลยนี่
เข้าอันนี้ไม่กูเฮาได้
ไผบ่ให้ ผู้ใดน่ะ
มันหักมี
โอ้มี
ความลับบ่มีในโลกเจ้าเฮาฮู้เอง
โอ
เอ้อเขาสิเว้าร้ายแบบคือว่าใครชาติใครเช่นเพิ่น
คือ คือโพดเนาะ
โบ้ย
โอ้
คือพี่ปอบ
คือพี่ปอบ
คือพี่ปอบมันออกชื่อแต่เจ็บผู้ใดแท้
โอ้พอ
แต่ทอนแต่ทอนเป็นปอบหรือบ่
เคยเห็นบ่ว่าผีปอบเป็นแนวใดพ่อตู้
เห็นเป็นโพงคือคือไตกระบอกนี่ กินแท้
มัน มันเป็นหน้าคนบ่
ๆหน้ากินหน้าก็เฮาบ่เป็นเปรียบบ่ได้นะ
เอาที่
เป็นโตโลด
ที่ที่ว่าพ่อตู้เกิดดนแล้วรู้จักว่าเออเป็นปอบอย่างซั่นอย่างซี้หั้นนะ
แม่น
โอ
หูจัก
้
ผีเพศผีโพง ผีดงผีป่ามันเป็นไหน
เคยไปผู้เดียวนี่เคยเห็นบ่
เคยเห็น
แต่บ่ย้านบ่เจ้าน่ะ
ธรรมดาได้เฉยเลย
เฉยเลย
เออหานอนนำคนลมคนตายหาเขาอยู่เฉยๆเลย ทำไมสงคราม
กล้าบ่นอน ผู้เดียวก็กล้านอนบ่
นอน
ไหว
จะยี่นอนน้ำไผ่ก็บ่นอนน้ำคนตายหัน
ไหวบ่กล้าเด้
ผู้บ่ตายมันก็คือก็เขาก็ ดูแลเบิ่งแยงเพิ่นแชมแชมเพิ่นใจขาด
อื
นี่นั้นได้ใจพอพอจะยืนได้
ม โอ
ใครจะรักโลภปะเพิ่นเฮาไปต้นชาติ
้ โดย
เพิ่นจะเป็นให้ได้ฉัน
โอ
คันเฮาบ่เบิ่งบ่แยงให้ไผเบิ่ง
้ แม่นแม่นความพ่อตู้
เออคอยบุญชุดตอนนั้นปานนั้นเด้ คอยสามารถกินเลือด
อ๋อ กินเลือดตัวเอง
เลือดหมูเลือดคู่แล้วหมูก็สามารถเอาเลือดเอายางเข้าไป
ไผสิไปกินเลือด
อ๋อโต เจ้ายังบ่เห็นจัง
คันเลือดงัวเลือดควายก็ยังคือเด้
กินได้ข่อยกินได้
หลายพ่อตู้เป็นหยังยังกิน
อันย้อนว่าให้มีกำลังใจให้มีใจขึ้น
ว่าเขาบอกว่าเป็นปอบบ่ไปกินเลือดเขา
เออ บ่บ่เป็นได้ บ่เคยได้ เฮาอยู่ได้แค่นี้เฮายังบริสุทธิ์
อื
ฮักแพงกันเจ้ากับข่อยเอ้าจะแพงข่อยให้กินเลือดใส่กัน
ม
ข่อยแทงให้เจ้ากิน
อืม ให้กินเลือดเลย
เจ้าจังแทงให้ข่อยกินกิน เออ ความจริงใจบริสุทธิ์ต่อการปฏิบัติ
โอ
ฮักแพง้กัน นอนดินกินข้าวหุง ใช่มันบ่ยืนแล้วหันพอบ่
โดย
อืม เจ้ากินเลือดข่อยข่อยกินเลือดเจ้า
ฉันมัน อืม
แทงกันกินได้เป็นเชเชเป็นชิบเชเชห้าเชเช แฉลงเนี่ยเคยแทงให้กันกิน
โดย
อ่าปนใช้เหล้าเขาชิบ มันมีเหล้ายาธรรมดาบ้านนอกเหล้าเขาชิบ ทอกบีบใช้กิน ให้ใจขึ้นให้ใจทุนเถียง
อ๋อ หายใจขึ้นใจทุนเที่ยง
แมน กินเลือดหมูลูกขู่เลือดคนบ่ลมบ่ตาย เออ เขามีกำลังใจได้
โดย
อืม ดีใจว่าหมูหัก เลือดหมูก็
หมู่ว่าหมู่ฮักหมู่แพง
แมน
อื
หมูยังดูแลเบิ่งแยงเขา
ม
เออหมูหมูหมูตายไปแล้วเฮาบ่ทันตายเฮาก็ หาชาเอาบุญคุณของหมู
อื
เออเขาจะยืนปานนี้เลย
ม โดย
จะอ่านมึงว่าบรรลบลำเชิญนับแต่ เสงอนดานังเว เออพุ่น ก็เช่นบริษัทบ้านเผือง อ่านทางนี้ ทางนี้ก็ภาคใต้ ไทย ทอเขตช่องเม็ก เออชายแดนกัมพูเชีย พออยู่หมดบ่ให้ตัว ถามหมดล่ะ ตะทอนมันไปฮอดไส
อืม
ถามก่อน เจ้าเมืองเจ้าแขวงในเจ้าแขวงคำบานเจ้าแขวงอินปง เออ
อืม
เจ้าแขวงที่ยงอยู่อยู่อยู่ดงปูปลา
ใช้ ลูกเต้าไปทางใดเนี่ยนี่นะ
บ่จักเขาไปตามเพลงเขาเขา
อ้าว เขาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ว่าไปทำเพลง
จักวันนั่งบ่จักพอบ่
วันจันทร์ได้
แน่อาจารย์เขาก็ไปแล้ว
อ๋อ
เขาบ่อยู่ดอก
เขาบ่อยู่ซ้ำ
บ่อยู่ดอก พอเฒ่าให้เจ็บเป็นบ่ แข้งแต่ก่อนพอบ่เป็นในนี้บ่เบ่งตุยให้หูพอ โอ
อื้
ย
ม
อืม
ประตูนี่ได้เมียจักคนทั้งหมด
ผู้ที่หก
ผู้ที่หก
เออ
ได้ปะได้แต่งทุกคน
แต่งแต่งอยู่ดงอยู่ป่าเลยกินน้ำหอนน้ำเดือดธรรมดาเนาะไม่ได้กินลำงูตัวควายดอกตะกี้หั่นนะ
บอกคนนี้ได้ฉะคนสุดท้ายนี่แต่งอยู่บ่
งูตัวนึงหมอบไปพุ่น ไปเฮ็ดเอง
อ๋อ
อืม
ให้งัวตัวหนึ่ง
เงินนี่ชาม ชามล้าน
สามล้านกีบนี่บ่
แม่น
ตะกี้น่ะบ่
ตะกี้
โอ้พอตู้ไปหามาได้ใช้ตะกี้ยังแข็งแรงหาได้อยู่เนาะ
เงิน เงินเดือน เออ ขอน้ำมันมือเขาช่วยได้ตะกี้ได้
อืม
เออ
อืม
มันไม่คือดีนี้นะเขาเบิ่งแท้ๆได้
โดย
ไปทุกข์ไปยาก
แถว
เออไปเจ็บไปเป็นโอ้ยเบิ่งกันนี่ คือมดคือพวกนี่เจ็บเป็น เขาถนอมหอมหักมันเป็นธรรมดา
โดย
หมู่คู่อยู่ใช่ก็มาหมด
อืม
แล้วแต่เวียดบ่ไปเห็นเวียดมันก็โทรมามันก็บอกมา
เอฟ ซี บอกว่าให้พ่อตู้ตัดผมพ่อตู้คือบ่ตัดผม
บ่มีผู้ตัดบ่มีเงิน
อ๋อ บ่มีเงินบ่มีผู้ตัดให้
แม่น
อ๋อถ้าตัดผมนี่แฮงรอได้พ่อตู้
ก้อย
แต่กี้นี่ หล่อบ่พ่อตู้นี่แต่กี้แต่เป็นวัยรุ่นนี่นะ
อาจจะ เบิ่งเขาเอาหูพลอยเขา
บ่บ่เป็นหยังดอกพ่อตู้
นี่นี่นี่
บ่เป็นหยังดอก
ยันว่าบ่พ่อขี้ตัวขี้ต้มมานะ
อื มบ่เป็นหยังดอกพ่อตู้
พอ จะถามหมด พอพอตู้นี่คนรุ่นไหน
แต่อายุพ่อตู้ก็หลายแล้วเก้าสิบปีก็ถือว่าโอ้ข้อยก็บ่ฮู้คือกันแหล้วเนาะ
แน่ รุ่นเจ้าแข้งคำบานเจ้าแข้งอินปง เออ
อืม
คันมัน นายกนั่นแต่นายกลุงกระชอนพรหมวิหาร ลุงจุพานุวงศ์พ่อก็ได้หัวหมด
บ่นะบ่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 เว้าถึงเด้อพ่อตู้
แน่ คันว่าเรื่องพื้นหลังอันนี้
เว้าถึงอื่นเว้าถึงบ่เว้าถึงพื้นหลังนะเว้าถึงว่าปัจจุบันนี่
ปัจจุบันนี่
พ่อตู้สิอยู่จั่งใดเด้แต่ละมื้อแต่ละวันนี่สิกินข้าวกินน้ำกันหยังทุกข์ยากปานนี้
เออ ทุกข์ละคือเดี๋ยวนี้ไผบ่เบิ่งลูกหลานเลยเบิ่งคือมือนี่
อื ม
ให้ลูกให้เมียบ่ให้พ่อให้แม่เปิดบ่มี
อืม
เขาก็ทุกข์ยาก
แบบว่าญาติพี่น้องนี่บ่ได้ติดต่อกันเลยตั้งแต่
บ่พัวพันกันบ่ได้
พัวพันกันบ่ได้ตั้งแต่กี้พู้นบ่
แต่กี้ได้สิบชาปีแล้ว จะเขาตายจะเขายังจะเขาอยู่ไส
อืม
จะเขาอยู่บ้านเก่าบ้านเดิมหรือบ่
แบบว่ามีพี่น้องจักคนทางเจ้านะ
ยิงสอง ชายสองพี่น้องข่อยลูกหลานข่อยเอง
มีห้าคนบ่
มี สี่คน
เอาสี่คนแปลว่าน้องเจ้า
ยิงสองชายสอง
เอื้อยเจ้าบ่หรือน้องเจ้า
มีเอื้อย
เอื้อยหนึ่ง
สองอ้าย
เอื้อยสอง
น้อง
เจ้าเป็นคนที่เท่าไหร่พ่อตู้
คอยเป็นคนผู้ที่สี่
ก็เป็นคนลูกหลาตัว
แม่น
อืมอืม
สุดท้าย เออ
แต่กี้นะเจ้าออกเจ้ามานี่พ่อแม่เจ้ายังหมดบ่หรือว่า
ยัง
โอ้
ยังเพิ่นยังมามายามอยู่พ่อก็หากตายบางสิบสองปีมานี้แล้ว
โอ้มายามเจ้าอยู่พี่เนี่ยบ่
แม่น แม่ก็ยัง
อ๋อ
พ่อก็ได้ได้ไปฟังไปฟังศพแม่
อืม
แม่ตายก็คนขึ้นมาลก ก้นขึ้นมามามาจูดมาเผาจะได้กระดูกเพิ่น ไปเข้าธาตุไอ้หังพุ่น
อืม
กระดูกแม่ข่อยได้
โอ้
ตายข่อยลก คือเวียดเห็นมันตายมันไปคนนั้น ไปเผาได้กระดูกเลย
อ๋อ
ใช้ตู้ กดตู้แก้วพุ่น
โดย
คุณของเฮารักษามันคงขนมแกนเฮาเบิ่งคุณพ่อคุณแม่
โดย
เฮาบ่ประมาทอาถรรพ์ เฮามันยืนปานนี้ล่ะ
โดย
เออมีคู่มีหมู่มีลูกมีหลาน มาเบิ่งเฮาต่อ
โดย
เออ กว่ากูนี่บ่บ่มีบ่เปรียบพอเว้าอยู่
โดย
เออ ให้รัฐบาลเบิ่งเขาก็อยู่
บ่ได้บ่เกี่ยวกับเขาเด้ประตูเอ้ย
บริหารประเทศ แม่น
ป้าทางประตูนี่ก็อยู่เฮือนนี่ก็ฝนตกอยู่บ่
ตกบ่แห้งมันบ่พระบางเทื่อมันก็พระอยู่เล็กๆน้อยๆ
อืม ใช้ได้ยินข่าวว่า คือว่าให้เมียบ่กี้นี้นะ
ก็บ่ได้เว้า
ขอถาม เว้าหยัง
อ๋อนี่นี่นี่คิดเห็นนั่นนะ
เห็นนี่ใช่ก็ก็หามาในขอยบ่จักนำแล้ว
มันบ่ได้ แม่นแม่นแม่นเขาบ่ให้ไผเขาบ่เตะบ่ตีไผ
อืม โอ้
ให้เมียเป็นจิตเป็นใจบ่แค่คนลูกหลานมามาฐานะใดมาเอาข้อมูลในไหนเขาก็จะเบิ่งตัวจริงว่าพ่อเฒ่านี่ทอดได้เห็นเอาบ่
อืม
เออเขาเห็นตัวจริงแล้ว
โดย
เออเขานำจำปา
บ่มีเนาะ
บ่มีผู้หนึ่งเข้าเป่าไฟลูกกินเองคือนี่เขากระแดงนี่
อ๋อ
เขาก็กินได้นี่เจ้ากินได้บ่เขานี่นี่ข่อยกินได้ข่อย
ใช้ บ่ว่าดอกกินฮอดข้าวกะแดงพ่อตู้
อืม อ้าวก็จะเบิ่งเอาเขาจะบายบ่นี่อ่อนบ่
บ่ได้นึ่งบ่เช้านี้โอ้ยมันก็ยังนิ่มอยู่เด้
บ่ ฮะก็อยู่ทุ่งยางมันไม่แห้ง
อ๋อ
เรามีชีนมีป้าเขาก็กินได้สมมุติว่านะ
โดยโดยโดย
อืม